โอ้ย ครีมก็หมดแล้วเนี่ย ต้องตัดก้น
ก็
<laughs>
แม่20 กว่าใบฮั่นเบิดแล้วเอาไปซื้อเซเว่นเนาะ
โอ้ยอย่าไปพูดเรื่องที่มันผ่านมาแล้ว
เหรอ
อะไรที่มันผ่านมาแล้วอ่ะผ่านไป1 นาทีหรือว่ากี่วันกี่ชั่วโมงก็คืออดีต โฟกัสปัจจุบัน ปัจจุบันหมายถึง ปัจจุบันที่เรา หายใจเข้าหายใจออก ครีมกันแดดก็หมด โอ้โห หมดทุกอย่างเลย สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะเนี่ย เหมือนตอนนี้ โอ้ ไม่มีเหลือเลยอ่ะ แก้ขัดไปก่อน แค่นี้แหละ ทาลิปก่อน โอเค เสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวไปกินข้าว ดูสิ ท่านผู้ชม อัตตานะคะ ก็เดินไปเดินมาแถวนี้นะคะ ดู คุยเขี่ยนะคะ หาของกิน จะบอกว่าอัตตานะคะ กินเก่งมากค่ะท่านผู้ชม กินทั้งวัน นี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะคะ ของการทำ DIY รถบ้านของคุณพ่อนะคะ ก็จะมีอะไรนะ ตัวตัดเหล็กนะคะ ตู้เชื่อม นะคะ สายไฟอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวสายๆนะคะ คุณพ่อก็จะ ขึ้นไปทำหลังคานะคะ ห้องนอนในรถบ้านแล้วค่ะ นี่ อุปกรณ์ของช่างนะคะ ช่างจำเป็น อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะคะ อีกด้านหนึ่งของรถบ้านเคลื่อนที่นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม เมื่อเช้านะคะ คุณแม่ก็ตื่นขึ้นมาก็ทำความสะอาดรถบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ล้างหน้าแปรงฟันอะไรเงี้ย
ซึ่งเป็นชีวิตประจำวันก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว ก็จะไปกินข้าวนะคะ
ไปกินข้าวเสร็จสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมาช่วยคุณพ่อนะคะ ทำงาน
คุณแม่ก็เอาผ้าเช็ดเท้านะคะ
พรมเขาเรียกว่าพรมเนาะพรมเช็ดเท้า
มาตากนะคะ สะบัดขี้ฝุ่นแล้วก็ตาก นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้องแมวต่างๆนะคะ มีทั้งหมดโอ้โหท่านผู้ชมดูดินะคะ เพิ่งเกิดใหม่นะคะ ได้ประมาณเดือนกว่า ชื่อ อันนี้ตัวนี้นะคะตัวนี้ชื่ออริยสัจสี่นะคะตัวนี้ชื่ออริยสัจสี่นะคะ ตัวนี้ ชื่อ ไม่ใช่ตัวนี้ชื่อปฏิจจสมุปบาทนะคะเขาจะมีถุงเท้า ชื่ออริยสัจสี่
ค่ะ
นี่ เขาจะมีถุงเท้าเหมือนกันแต่ว่าถุงเท้าของเขาไม่เยอะนะคะมีแค่2-3เท้าแค่นั้นเองค่ะ อันนี้จังอยู่นี่ค่ะ นี่อันนี้จังอยู่นี่อันนี้จังไม่มีถุงเท้านะคะ นี่ ก็จะเป็นแม่ของเขาค่ะ แม่ของเขาชื่อว่าทุกขัง นี่นะคะอันนี้ก็คือแม่นะคะแม่ของน้องแมว3ตัวเมื่อกี้นะคะ แม่ของ ปฏิจจสมุปบาทนะคะอริยสัจ
สี่นะคะ
แล้วก็อนิจจังนะคะ พากันมาเดินเล่นรับลมหนาว บอกท่านผู้ชมว่าไก่
นะคะกับแมวอยู่ด้วยกันนะคะ
<laughs> นี่อัตตานะคะน้องไก่ชื่อว่าน้องอัตตา อยู่ด้วยกัน นี่ โอ้โหดูสิท่านผู้ชม แมวเต็มเลย ที่ดินตรงนี้ก็ได้อานิสงส์ นะคะได้อานิสงส์จากที่ดินของเพื่อนบ้านนะคะ
ให้น้องแมวนะคะน้องหมาน้องไก่นะคะมาเดินเล่น
มาเดินกินใบมงใบไม้นะคะ มาอาบแดดอะไรประมาณนี้ นี่ดูสิคะ น่ารักเนาะทุกคน ไก่กับแมวก็อยู่ด้วยกัน <laughs> นี่ เห็นอย่างนี้นะคะเขาไม่ทะเลาะกันนะคะ นี่ ดูอันนี้จังสิ อันนี้จังลูกทำอะไรลูก ลูกชอบเหรอ ดู ท่านผู้ชม รถบ้านของคุณแม่ก็อยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็คุณพ่อก็จะทำในส่วนของหลังคาต่อนะคะ ขึ้นโครงหลังคาเสร็จแล้วค่ะแต่ว่าเหลือแค่ทำในส่วนของ ใส่แผ่นเขาเรียกอะไรนะใส่แผ่นมุงหลังคาค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ น้องแมวนะคะต่างๆก็ เดินเล่นอย่างมีความสุข น้องไก่อัตตาก็อยู่นู่น ก็ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ แล้วก็
ก็สำหรับใครที่อยากจะแบบพูดคุย
คอมเมนต์ติชมนะคะ ให้กำลังใจกันนะคะก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะความฝันของคุณแม่ นะคะมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี ครอบครัวนะคะแล้วก็ไม่มี FC ทุกๆท่านนะคะ คุณแม่ก็ขอบคุณนะคะกำลังใจ
ดีๆนะคะ
ที่มอบให้กับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อแล้วก็น้องขันห้านะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะที่สิ่งไหนก็สมพรปรารถนาไม่เจ็บไม่จน นะคะมีดวงตาเห็นธรรมพ้นทุกข์ทั้งปวงนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะท่านผู้ชม
บ๊ายบาย
บายดูแลตัวเองด้วยนะคะ